ริชาร์ด แบมแบม เธอแถเก่งมากเลยอะ ฮะ ฉันไม่รู้เลยนะเนี่ย ว่าเธอจะใช้เรื่องมณีมาเป็นข้ออ้างได้อะ เจ๋งสุดๆไปเลย ฉันลืมไปเลยว่าเรามีมณีนั่นด้วยอะ <laughs> ริชาร์ด คือว่า เร็วเข้า ไปที่หมู่บ้านกัน เราจะได้ไปกินข้าวกัน มันคือคำโกหก ที่อีกไม่นานจะถูกเปิดเผย ไปกัน ฉันไม่รู้ว่าความจะแตกเมื่อไหร่ มันเหมือนกับระเบิดเวลา ที่ใกล้จะระเบิด ว้าว ดูนี่สิ พื้นหินอ่อน อย่าทะเลถลายไปไหนนะริชาร์ด ตามครูมา แบมแบม มีลิฟต์ด้วยอะ พื้นตรงนี้มันนิ่มด้วย ดูดิ โห อย่ากระทืบเท้าสิริชาร์ด ใครเอาอาหารมาวางไว้อะ กินได้ไหมนะ นั่นของต้อนรับเราน่ะ จริงดิ เจ๋งแป้ง อย่าพูดไปกินไปสิ ริชาร์ด ไอเลน จำไว้นะ จากนี้ครูจะต้องไปทำธุระ คืนนี้พวกเธอนอนที่นี่ก่อน แล้วครูจะมารับ ห้ามออกจากที่นี่เด็ดขาด เข้าใจไหม ถ้ามีอะไรเกิดขึ้นที่นี่ พวกเธอต้องใช้เครื่องมือสื่อสารนี้ติดต่อครูทันทีนะ และเรื่องมณีที่ไอเลนบอกครู ครูจะขอดูอีกทีในตอนที่ครูกลับมา ฮะ ค่ะ เอาล่ะ ถ้างั้น กินข้าวกันเถอะ พวกเธอก็เตรียมตัวเข้านอนกันด้วย รับทราบ
รับทราบ
ฉันคิดถูกหรือเปล่านะ พ่อ พ่อคะ หนูอยากไปด้วย ให้หนูไปด้วยนะคะ ฉันเหนื่อยเหลือเกิน กับความรู้สึกผิดนี้ ขนม เครื่องสื่อสาร เสื้อคลุม จดหมาย แล้วก็ เงินฉุกเฉิน 30,000 เหรียญ ด้วยเงินแค่นี้คงไปที่คฤหาสน์ตระกูลโคลินได้ลำบาก พวกเรากำลังรออยู่เลยยัยหัวขโมย กล้าดียังไงขโมยของสำคัญของตระกูลอีแทม เฮ้ย แต่ถ้าถอนเงินจากธนาคารตอนนี้มันคงจะเสี่ยงเกินไป แต่ถ้าฉันไม่ชอบของขวัญที่แบมแบมให้ แบมแบมต้องอยู่กับฉันตลอดไปนะ ไม่สิ เขายังเด็ก เขายังไม่รู้ว่าอะไรเป็นอะไรหรอก ฉันจะต้องแก้ไขมัน ลิชาเป็นเด็กดี จะมีใครสงสัยไหมนะ เขาจะต้องมีความสุข เมื่อได้เจอพ่อแม่อีกครั้ง ขอโทษนะคะครูใหญ่ เดี๋ยวหนูกลับมา แม้ว่าฉันจะอยู่ในร่างเด็ก5 ขวบ แต่จริงๆแล้วฉันก็เป็นผู้ใหญ่นะ <laughs> ขอบคุณค่ะ แต่ก่อนอื่น กินก่อนดีกว่า อร่อย เนื้อขนมปังนุ่มนิ่ม หอมสุดๆ แต่ว่าราคามันเป๋าแฟบ แพงมากเลย แต่ว่านะ ที่เมืองหลวงนี่คนเยอะจริงๆ ฉันคงต้องค่อยๆไป ต้องหารถม้าส่วนตัว อยู่ไหนนะรถม้า ถ้าฉันมีเงินไม่พอ คงไปได้แค่ครึ่งทางเท่านั้น ฮะ?
เด็กงั้นเหรอ ดูเหมือนจะอายุพอๆกับริชาร์ดเลย เขาทำอะไรอยู่ที่ข้างถนนกันนะ ดูแล้วคงจะหิวแน่เลย เธอ หิวไหม กินนี่สิ รสแยมสตรอเบอรี่น่ะ ฉันให้ ถ้าไม่ชอบ มีรสอื่นด้วยนะ รสชาดำก็อร่อยนะ ฉันให้นะ ฮะ เดี๋ยวนะ เด็กคนนี้ คือ ขอบคุณเพจผู้แปลด้วยนะคะ ที่แปลการ์ตูนสนุกๆมาให้เราได้อ่านกัน ทุกคนสามารถไปติดตามได้ที่เพจ Facebook แปลตูนเทพซ่า 007 ได้เลยนะคะ ดูจบแล้วมีความคิดเห็นอย่างไร ก็สามารถคอมเมนต์ได้ที่ใต้คลิปเลยนะคะ ถ้าชอบก็กดไลค์ กดแชร์ แล้วถ้าอยากติดตามผลงานอื่นๆของเราในอนาคต ก็กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ กิ้งกิ้ง